สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Scholl นะคะ ขออนุญาตเป็น live special ค่ะ หลายๆ คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่รออยู่ในส่วนของ Scholl ไซโคตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณกี่คู่ ถึงเหรอ ถึงเหรอ ถึงนะ อ่ะคุณลูกค้า ใครสนใจจะมาเลือกซื้อที่ห้าง Taweekit Supercenter มาได้นะคะ คิดว่าจะอยู่แค่ 2 วันก็จะหมดเนาะ อันนี้เพิ่งลงก็ออกไปแล้วเยอะมาก ขายดีมากคุณลูกค้า เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะได้จริง ๆ ตอนนี้น้องมีของอยู่ทั้งหมด 3 สีนะคะ มีเหลือง มีเหลือง อันนี้เรียกสีเทาใช่ไหม เหลืองเทาแดงค่ะ เหลืองเทาแดงที่ห้างทวีกิจนะคะ ถ้าเป็นสีเหลือง เหลืองกับแดงจะมีเบอร์ 3 ถึงเบอร์ 8
เหลืองใช่3ถึงเบอร์8
สีเหลืองกับสีแดงนะคะ คุณลูกค้ามีเบอร์ 3 ถึงเบอร์ 8 ส่วนของสีเทาจะมีเฉพาะ
ไม่มีเบอร์4กับเบอร์8
เบอร์ ไม่มีเบอร์ 4 กับเบอร์ 8 นะคะ สีเทานะคะ ไม่มีเบอร์ 4 กับเบอร์ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าจะ F วันนี้ปกติ 990 ราคาปกตินะคะ
ใช่
990 วันนี้เรายังของหายากแต่เราก็ยังลดให้อยู่เนาะพี่ เราก็ได้มาเท่าไหร่เราก็ปล่อยราคาพิเศษให้ ก็คือ
8
842 บาทค่ะ ขอเสียงตบมือให้รองเท้า Scholl หน่อยเร็ว เขาแบบขายดีแต่เขาก็แบบนะ คืนกำไรให้คุณลูกค้าด้วยนะอ่ะ 40 กว่าท่านแล้วจะปล่อยแล้วนะคะ
ได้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 
ปล่อยแล้ว แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงแต่ละคู่มีกี่ไซส์ยังไงบ้างเอา
นี่ไงนี่ไงไซส์ M บอกหมดเลย
ถ้างั้นหนูจะบอกว่าเหลือง หนูจะหยิบเหลืองมาแล้วก็บอกว่าเหลืองเบอร์
อ่า
3 ก่อนไหม เหลืองเบอร์ 3 ใครจะรับอย่างเงี้ย หรือคุณลูกค้าจะรับพิมพ์อะไรก็ได้
เบอร์ไหนอ่า
อ่ะ
เบอร์
เหลืองเบอร์ 3 ค่ะ ปล่อยแล้วจ้ะ842 นะคะ คุณลูกค้า ใครจะรับเนาะ หรือตอนนี้จะปล่อยให้ F สีเหลืองก่อนนะคะ รับไหมคุณลูกค้ารับผ่านช่องทางนี้ได้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้าจะมาช็อปที่หน้าร้านก็ได้ อันนี้เราจะเปิดให้ไลฟ์แป๊บเดียวนะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ F ก็คือจะเป็นไลฟ์แจ้งข้อมูลก่อน แล้วถ้าลูกค้าจะ F ก็คือ จะรับยังไงก็คือสามารถแคปหน้าจอนะคะ ทักไปหาแอดมินได้ว่าจะรับเป็นสีเหลือง หรือว่าจะเป็นสีแดง หรือว่าจะเป็นสีเทานะคะ ทุกเบอร์ทุกไซส์ทุกสี 842 บาท จากราคาปกติ 990 บาทค่ะ โอเคอะ เหลืองเบอร์ 3 ค่ะ ใครจะรับแคปหน้าจอเลยจ้ะ แคปอย่างนี้เลยคุณลูกค้าให้เห็นสีแล้วก็ แจ้งด้วยนะคะจะได้เก็บของไว้ให้เนาะ F842 ค่ะเหลืองเบอร์3นิ่งอยู่นะลูกค้าไม่รับนะ <laughs> ถ้าไม่รับก็คือเข้ามาดูนะคุณลูกค้าไม่น่าจะต้องพูดเยอะหรอกพี่เนาะทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
เขาพิเศษยังไงพี่เอ็มพื้นเขาแข็งแรงแล้วก็ทนทาน
ทนทานคือทนทาน
อึดทนทานลืมบอกสรรพคุณ แต่จริงๆคนที่เขาใส่รู้อยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
อืมใช่ใช่
แข็งแรงอึดทนทานกับไซโคลสกอร์มาถึงทวีกิจบอกเลยว่าจำนวนสินค้าเรามีจำกัดนะคะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นใครมาช้าราคาเท่าไหร่842 บาทจากคุณลูกค้าจากปกติราคาป้าย990จ้ะนี่990 วันนี้น้องลดให้ 15% เหลือ842 บาทคุณลูกค้าสกอร์ไซโคนลูกค้าถามหาเยอะมากอันนี้เปิดโอกาสให้ทางช่องทางไลฟ์สดนะคุณลูกค้านะจ๊ะขายดีมากของมาปุ๊บลูกค้าเข้ามารับหน้าร้านเยอะมากเพราะฉะนั้นยังไงขออนุญาตแจ้งผ่านช่องทางนี้ด้วยคุณลูกค้าใครที่สนใจจะ F ผ่านช่องทางนี้ก็ทักมาได้จ้ะทักมาได้หรือจบ Live นี้ก็ยังรับได้นะคุณลูกค้าสอบถามมาได้กับราคา842 บาทลด 15% กับสกอลไซโคนค่ะ สีเหลืองเบอร์3ผ่านนะคะคุณลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมถามได้จ้า ต่อจ้าเบอร์3แล้วก็เบอร์4
ให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหาถุงยางจุดใจ
เนาะตาหนู
ขนมปัง
อันนี้หรือเปล่าเนาะ
ปกติ 42 บาทลดเหลือ 30 บาทน้ำมันถั่วเหลืององุ่น1ลิตรปกติ 55 บาทลดเหลือ 40 บาทซอสปรุง
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราปล่อยเบอร์เดียวแล้วเราบอกเลยว่าให้แคปสีเดียวเลยดีกว่า อ่ะเบอร์4จ้า คุณลูกค้าคะอ่ะน้องย้ำ สีเหลืองเนาะว้าวว้าวมาแล้วนี่ไงแฟนพันธุ์แท้ <laughs> คนลูกค้าที่รอจะ
เออจะรู้
แบบจะรู้ดีใจด้วยดีใจด้วยมารับนะคุณลูกค้าน้องบอกเลยว่า จะบอกดีไหมเนี่ย บอกแค่ว่าจำนวนจำกัดแล้วกันเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะใครช้ามีสิทธิ์อดแน่นอนกับสกอลไซโคนเพิ่งมาเมื่อกี้แกะกล่องรุ่นใหม่กิ๊กนะคะอะไรเขาเรียกอะไรคือเป็นล็อตใหม่อะเนาะเป็นของใหม่ที่ขาดไปก็คือผลิตไม่ทัน
เพิ่งมาเมื่อกี้เอง มาถึงเมื่อกี้ ใช่ใช่ จ้า
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าฟังน้องสีเหลืองนะคะจะมีเบอร์3ถึงเบอร์8สีเหลืองมีเบอร์3ถึงเบอร์8ราคา842 บาทนะจ๊ะใครจะรับสีเหลืองนะคะส่งฟรีไหมคะ ไม่ส่งฟรีเนาะพี่
ไม่ส่งฟรี
ไม่ส่งฟรีค่ะคุณลูกค้าคิดค่าขนส่งตามจริงค่ะไม่น่าจะเกิน50 บาทเนาะพี่ไม่เกินหรอกไม่เกิน
ไม่เกิน 50 บาทน่าจะประมาณ 50 บาท
ค่าขนส่งไม่เกิน 6 ไม่เกิน 50 บาท 60 บาทกรุงเทพนะกรุงเทพก็50
ไม่เกิน 60 อ่า ใช่
บาทคุณลูกค้าเราคิดค่าขนส่งตามจริงกับบริษัทแฟลตนะคะก็คือคิดค่าขนส่งตามจริงแล้วก็ราคาไม่แพงกรุงเทพ50 บาทไม่เกินนี้ค่ะนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเอาคุณลูกค้าใครที่สะดวกมาช็อปหน้าร้านมาได้ที่ร้านโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เนมหรือว่าเคาน์เตอร์สกอร์นะพี่เนาะ
ใช่ได้ทั้งสองที่
ได้ทั้งสองที่เลยขอให้ได้กันทุกคนนะคะแบบนี้ไม่มาจ้ะ
แบบหนีบมากลางเดือนหน้า
แบบหนีบรอรุ้นกลางเดือนหน้านะ
ใช่เราลุ้นกลางเดือนหน้า
แบบหนีบรอรุ้นกลางเดือนหน้าค่ะคุณลูกค้ารุ่นตอนนี้เป็นรุ่นนี้ก่อนอ่ะเป็นไซโคแบบสวมนะคะอ่ะ842ค่ะคุณลูกค้า842ย้ำว่าแบบหนีบรอกลางเดือนหน้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรา
ไลฟ์
ไลฟ์โชว์อีกเดี๋ยวเรา Live โชว์อีกเพราะฉะนั้นฝากคุณลูกค้าติดตามเรื่อยๆช่องทางนี้เพื่อให้สะดวกไม่ต้องมาแล้วเกอร์เนาะมาปุ๊บโพสต์ปั๊บ
ใช่ใช่ใช่
Live ปั๊บเลยช่องทางนี้เลยคุณลูกค้ายังไงติดตามได้จ้าถ้ามาถึงนะอันนี้842สีเหลืองย้ำว่ามีเบอร์3นะคะถึงเบอร์8นะจ๊ะผ่านแล้วนะถ้าคุณลูกค้าไม่รับหน้า Live ผ่านแล้วนะคะใส่ไม่เป็นรองเท้าแตะใส่เป็นผ้าใบกับคัชชูเหรอ
นะมีผ้าใบนี้
เอา ก็มีอีกแหละโอ้ยนะคุณเบนซ์นะคะบอกใส่ไม่เป็นว่างั้นโชว์ผ้าใบหน่อยผ้าใบผู้หญิงผู้ชายนะพี่
อะเหรอ ผู้หญิงผู้หญิง
คุณเบนซ์นี่ผู้หญิงผู้ชายเนาะ เบนกริด
มีผู้ชายก็มีผู้ชายของผู้ชายก็มี
เอ๊ะ เหรอ เอาโชว์ทั้งหญิงทั้งชายเลยพี่คู่นี้2210เหรอพี่
ใช่ใช่
มาขอโชว์ผ้าใบหน่อยแล้วกันไหนๆก็ให้โอกาสละ ผ้าใบสกอร์จ้านี่ใครชอบนี่ตรงนี้แบบเกาะพื้นได้ดีมากน้ำหนักเบาด้วยเป็นสายรัดเป็นพื้นเพื่อสุขภาพคุณลูกค้าใส่ไม่มีเมื่อยไม่มีล้า
ใช่ก่อพื้นเป็นยางใช่เบาพื้นเพื่อสุขภาพ ใช่พื้นสามารถถอดออกได้ด้วยสามารถถอดพื้นออกได้เพื่อที่ไปใส่อีกคู่หนึ่งได้
แข็งแรงทนทาน เอาเหรอพี่ เอาจริงเหรอพี่
ใช่พื้นมันออกได้
เอาเหรอโชว์หน่อยได้ไหมพี่นี่อ๋อพื้นตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่พื้นข้างในเป็นพื้นเพื่อสุขภาพไง
ใส่ไม่เป็นตั้มใส่ไม่เป็นเบนใส่เป็นตั้มอ๋อเขาคุยกัน
เออเขาคุยกัน
เขาแชร์ เขาแท็กไปหากัน โอเคอุ้ยนิ่มมาก
นิ่ม
นิ่มมากนิ่มมากคุณลูกค้าโอ้โห50ท่านแล้วน้องจะลาไปได้ยังไงเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆนะเอาคุณลูกค้าจริงๆ Live นี้ตั้งใจโชว์ไซโคลนนะไซโคลนมาแล้วอ่ะ
ใช่ขาดไปสอง่เดือน
นี ขาดไป2 เดือนนะคุณลูกค้าแบบ
สองเดือนเพิ่งกลับ
นี่เลยจ้ะราคา
อยากกด
2,210 บาทแตะสกอร์ค่ะคุณลูกค้า นี่ พื้นตรงนี้เหนียวมากยึดเกาะได้ดีแล้วก็เป็นผ้าตะข่ายระบายอากาศยืดหยุ่นได้ดีนี่คุณลูกค้าอ่ะใครสนใจยืดหยุ่นมากเลยนะเนี่ยอ่ะใครสนใจคุณลูกค้าอันนี้อย่ากวนแม่ค้า
ใช่ ยืดหยุ่นด้วย
ไม่กวนไม่กวนแม่ค้าชอบโชว์ค่ะพูดอะไรปุ๊บโชว์ปั๊บเลย2210ค่ะ 2,210 บาทค่ะใส่ไม่เป็นว่าอย่างนั้นต้องลองใส่ต้องลองใส่ ต้องมีดีแหละทำไมทุกๆคนถึงอยากได้นักสกอร์ไซโคนเนี่ย แบบสวมมีเบอร์43ไหมสีอะไรดีคุณลูกค้าเบอร์ 43 เบอร์ 8 มีทุก
มีคือเบอร์8นั่นแหละเบอร์ 8จะได้ทั้ง42และ43 เพราะมันทรงใหญ่
สีเบอร์8จะมีเหลืองกับแดง
ใช่มีเหลืองกับแดง
เบอร์8 มีเหลืองกับแดงตอบคุณพี่สุภารัตน์นะคะเบอร์8มีสีเหลืองกับสีแดงค่ะสีดำไม่มีนะคะโอเคอะมาดูรุ่นนี้ก็ราคาเดียวกันเนาะพี่ไม่สิ 2,295อ่ะรุ่นนี้
ไม่2,000
ผ้าใบอ่ะเผื่อชอบเผื่อชอบอันนี้ลดราคาอยู่นะคะคุณลูกค้าป้ายเท่าไหร่เนาะพี่เอ็ม
ยิ่งใหญ่ลดถล่มราคา
2699
2699 วันนี้เหลือ 2295 เอาเหลืองค่ะ เย่ปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะปล่อยคุณพี่สุภรัตน์ดีใจจังเลยเบอร์
ปล่อย เบอร์ไหนออฟฟิศโอเคโอ
43 เบอร์ 8เดี๋ยวรอแคปนะคุณพี่เดี๋ยวรอแคปอันนี้คุณสุภรัตน์ จะรับเองหรือว่าจะจัดส่งดีคะคุณพี่
เบอร์8สีแดง
ค่ะ
ติดบันไดเลื่อน Taweekit Supercenter
คุณพี่สุภรัตน์รับเองหรือว่าจัดส่งดีคะสวยค่ะสวยค่ะคุณเบนซ์
เมฟายแฟมิลี่คาเร
ใช่ไหมที่ใส่ไม่เป็น
ลดราคามากมาย
คุณเบนต้องใส่นะคุณเบนต้องใส่จัดส่งนะพี่เอ็มจัดส่ง
มีเบอร์8 เหมือนกัน โอเค
โอเคเดี๋ยวยังไงแบบสวมราคาค่ะแบบสวม842จากคุณพี่ปกติ990วันนี้เหลือ842ปล่อยหนึ่งท่านแล้วคุณลูกค้าขาอย่าว่าน้องหลอกลวงนะน้องเตือนแล้วนะคะช้าหมดอดนะคะ
เออเออ
น้องไม่ได้บอกเลยนะว่ามีของเยอะไม่ได้บอกเลยนะคะบอกว่าช้าหมดอดค่ะเพราะว่าหายากมากเพราะฉะนั้นใครจะรับจริงๆต้องเร็วอ๋อคุณเบนซ์นะคุณเบนซ์ต้องใส่แม่ค้าชื่ออะไรแม่ค้าชื่อสายลุงค่ะ ถามชื่อแม่ค้าด้วยนะเดี๋ยวแบบว่าสินค้ามีปัญหาเดี๋ยวตามตัวไม่เจอไง เอาบัตรประชาชนไหมคะ โอ้ยลูกค้าดิเนาะเอาเบอร์8จ้าปล่อยคุณสุภารัตน์แคปหน้าจอนะคะเดี๋ยว คุณพี่สุภรัตน์แคปหน้าจอเรียบร้อยทักไปหาแอดมินนะคะแล้วก็แจ้งรายละเอียดในเรื่องของการจัดส่งนะคะ โอเคค่ะ ต้องการ ทะเบียนบ้านไหมคะด้วยไหมคะ คุณตั้มรับทะเบียนบ้านไหมคะด้วยไหมคะนี่ไม่น่าเชื่อถือหรออ่ะเบอร์8คุณสุภรัตน์ถ้าแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วดันหนึ่งให้น้องหน่อยค่ะดันหนึ่งให้น้องหน่อยค่ะ โอเคยังไงใครที่ชื่นชอบในส่วนของรองเท้า Scholl รุ่นไซโคนนะคะ มารับไปนะทั้งโพสต์ทั้งแบบว่าไลฟ์สดเปิดให้เลยอ่ะปล่อยไปหนึ่งคู่แล้วค่ะสีเหลืองจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์สีแดงหน่อยอ่ะเผื่อคุณเบ้นกับคุณตั้มจะเปลี่ยนใจนะ
อ่ะสีแดง
ถ้าคุณตั้มกับคุณเบ้นจะไม่ F วันนี้เราจะไม่ปิดกล้องนะคะ ถ้าอยากเห็นหน้าแม่ค้าจะแคปหน้าจอ อย่าเลยเดี๋ยวยอดขายจะตกนะคะโอ้ยอยากเห็นหน้าแม่ค้าว่ากันอ่ะโอเคค่ะอันนี้เป็นสีแดงค่ะคุณลูกค้าสีแดงค่ะนี่ แดงก็สวยสีเหลืองก็โอเคนี่ ก็ราคาเดียวจาก842 บาทจาก990นะคะคุณลูกค้าแล้วก็เบอร์สีแดงก็จะมีตั้งแต่เบอร์3ถึงเบอร์ 8 เบอร์3ถึงเบอร์8ค่ะเบอร์3ถึงเบอร์8ค่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูแดงกับเหลืองเผื่อลูกค้าตัดสินใจไม่ออกเอ๊ะจะเหลืองดีหรือแดงดี
3ถึงเบอร์ 8
นี่ สีเหลืองก็จะสดใสเนาะพี่เนาะใส่แล้วสดใสถ้าสีแดงก็ออกแบบแอบเปรี้ยวนิดๆนี่
ใช่
อ่ะใครชอบเหลือง F เหลืองใครชอบแดง F แดงนะคุณลูกค้าเหลืองและแดงมีตั้งแต่ไซส์3ถึงเบอร์ 8เบอร์ 3ถึงเบอร์8นะคะอันนี้ที่ห้าง
แปดเลย
Taweekit Supercenter จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะปล่อยคู่เดียวจริงเหรอจะไม่มีใครรับเลยเหรอเนี่ย40ท่านนี่แบบ ตัดสินใจไม่ได้เหรอใช่ไหมไม่อยากลองใช่ไหมเอ้ย ไซโคลนนะคุณลูกค้า842น้องจะลาแล้วนะ โอเคขอโชว์เป็นสีดำบ้างจ้ะมา สีดำจะไม่มีสีดำก็คือมีเบอร์3เบอร์3จะไล่ยังไงดีลูกค้า
เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ด
3 5 6 7มีสีพาสเทลไหมคะโอ้โหนี่แกล้งกันละแกล้งกันละไม่น่าใช่ละไม่น่าใช่ละ
เออ
สีดำนะคะมี3567ค่ะ3567หาสีพาสเทลให้คุณตั้มหน่อยแล้วมีก็ไม่ F หรอกเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ใครบอกนะอย่ากวนแม่ค้าแต่รู้สึกว่าแม่ค้ากำลังถูกกวนอยู่นะคะตอนนี้ <laughs> เอาเบอร์5ค่ะเบอร์5อันนี้เบอร์5นะคะ3 5 6 7นะคะไม่มีเบอร์4กับเบอร์8 อ่ะ
ใช่ไม่มีเบอร์สี่กับเบอร์
ไม่มีเบอร์4กับเบอร์8นะคะคุณลูกค้าใครจะรับสีดำ นี่ มาใหม่กินใหม่ยังอยู่เลย <laughs> โอเคฝากไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้ากับรองเท้า Scholl ไซโคนนะคะย้ำว่ามีจำนวนจำกัด
จำกัดใช่
แจ้งละเอียดแล้วไซส์อะไรสีอะไรใครที่ชมย้อนหลังนะคะใครที่ชมย้อนหลังคุณลูกค้าสามารถแคปหน้าจอว่าจะรับเป็นสีไหนแล้วก็ระบุเบอร์ไปได้แล้วก็เดี๋ยวแอดมินดูแลต่อทุกๆวันจนถึง2
ใช่ได้
ทุ่มนะคะอันนี้ปล่อยหน้าร้านด้วยปล่อยหน้าไลฟ์สดด้วยปล่อยทั้งออนไลน์ปล่อยทั้งหน้าร้านเพราะฉะนั้นขอคนเร็ว
เนี่ย
เนาะ ขอคนเร็วแล้วก็ราคาพิเศษด้วย842 บาทนะคะคุณลูกค้าจาก990
มันน้อยมาก
มาน้อยมาน้อยแต่ลูกค้าไม่ F เรา
ส่วนมากลูกค้าชอบมาดูเอง
จะมาดูเอง
ส่วนมากลูกค้าชอบมาดูเอง
จะมาดูเองจะมาดูเองเอาลูกค้ายืนยันว่าไม่ F นะคะถ้าไม่ F ถ้า F น้องจะรออยู่ตัดสินใจอยู่นิดนึงหรือเปล่าจะรอ ถ้าไม่รอเราจะลาแล้วนะคะ <laughs> ฝากไว้ด้วยคุณลูกค้าที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะก็คือว่า เราเวลาเรามีสินค้าอะไรพิเศษพิเศษจะแจ้งผ่านช่องทางนี้เลยนะคะไม่กล้าลาเลย50ท่านแล้ว
ใช่
โอเคยังไงฝากไว้ด้วยใครที่ชื่นชอบในส่วนของรองเท้าแตะคุณภาพ ใส่อึดใส่ทนต้องสกอร์เท่านั้นขายอยู่ตรงไหนคะขายอยู่ที่ห้าง Taweekit Supercenter จังหวัดบุรีรัมย์คุณตั้มอยู่จังหวัดอะไรคะ
ทางเข้าทางเข้า KFC เลย
อยู
หน้าทางเข้า KFC ประตู่
ประตู2ค่ะประตู2 KFC น่าจะอยู่ไกลคุณตั้ม กับคุณอะไรเนาะคุณเบนซ์อยู่จังหวัดอะไรคะจังหวัดอะไรคะ จึงนะจ๊ะเงียบ ห้างเราอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะจังหวัดบุรีรัมย์คุณลูกค้าเข้ามาประตู2นะคะประตู2ใครอยู่ไกลเรามีจัดส่งนะคุณลูกค้า
ใช่
นี่ไงของเขาแบบของเขาหน้ามองแล้วลูกค้าก็ไม่ออกนะเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรโอ้ไซโคนก็คือไซโคน
อืม
<laughs> โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตลาก่อนแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งโปรโมชั่นรองเท้า Scholl อ๋อทางเข้าอ๋อรู้จักห้างทวีกิจอยู่อ๋อโอเคนึกว่าไม่รู้จักเอ๊ะแล้วทำไมไม่รู้จักหนูอ่ะมีด้วยเหรอคนที่มาทวีกิจแล้วไม่รู้จักหนูอ่ะมันไม่ได้เหรอโอ้ยนะคะหาไม่ยากนะคะสายลุงหาไม่ยากนะคะอยู่ทั่วไปนะคะ
<laughs> เนี่ยทางเขาเก็บ <laughs>
นึกว่าไม่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์คุณลูกค้าหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะรองเท้าแตะคุณผู้หญิงนะแบบสวมแบบคีบจัดรายการอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าเริ่มต้นที่499 บาทถ้าใครไม่ชอบรุ่นไซโคนนะพี่
ใช่
499 บาทถึง927 บาทเราจัดถึงวันไหนนะพี่
16 กันยา
ถึง 16 กันยานี้นะคะคุณลูกค้ากับรองเท้า Scholl จัดรายการอยู่ที่บุรีรัมย์นะอ๋อ
รองเท้าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ลดเลยทันที30%เลย
นี่มุมนี้ลด 30% ค่ะนี่
30%
มีเบอร์ไหมครับจะโทรไปซื้อโอ้โห นะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้ น่าจะเป็นคนกันเองแล้วน่าจะรู้จักกันแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะโอเคโอเคนี่ของคุณผู้หญิงลด
30%เลย
30% เบอร์อยู่ข้างล่างนะคะ 0660977077 นะคะคุณตั้มนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยคุณลูกค้าสุดพิเศษเลยกับ รองเท้า Scholl จัดรายการนะคะตรงนี้ ใครสนใจใครชื่นชอบในส่วนของรองเท้าเพื่อสุขภาพใส่นานใส่ทนใส่แล้วสุขภาพดีต้องเลือกรองเท้า Scholl ค่ะพี่เอ็มโชว์อะไรดี
30%เลยเนี่ย
นี่ 30% ทั้งหมดเลย
จากปกติ 15%เราจัดให้เลย
ปกติลดแค่
ใช่จ้ะ
15% ตรงนี้จัดรายการให้ 15% ทั้งหมดเลยคุณลูกค้าชื่นชอบรุ่นไหนสอบถามมาได้ไม่มั่นใจเรื่องไซส์เดี๋ยวเราดูแลให้
30 ใช่
มีจัดส่งให้ด้วยบริการให้คุณลูกค้าสุดๆไปเลย
ปกติจะ15แต่ว่าช่วงนี้ลดให้เลย 30%
ไหนไหน ไหนไหนก็มาละต้องพูดถึงเขาอันนี้เขาเรียกอะไรนะอันนี้พระเอก
อ่ะใส่โซน <laughs> หนึ่ง
อันนี้นางเอกเหรออันไหนเป็นอันนี้เขาบึกบึนให้เขาเป็นพระเอกไปอันนี้เป็นนางเอกแล้วกัน
แค่คน
<laughs> นี่ รุ่นนี้ค่ะ90ค่ะแตะสกอร์90นะคะไม่เคยหายไปจากวงการเลยคุณลูกค้ายังไงก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะ
ใช่ ขายได้เรื่อยๆนะตัวนี้ขายได้เรื่อย
ขายได้เรื่อยๆคุณลูกค้ายังชื่นชอบอยู่ใส่น้องๆชื่นชอบกันเนาะเด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ใครไม่อยากแก่ต้องใส่90นะแตะ90นะ
ๆใช่
นี่ฮิตตลอดกาล แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคุณลูกค้าวันนี้เรามี2 สีอ่ะพี่เอ็มโชว์อ่ะน้ำเงินจ้านี่
สองสี ตอนนี้มีสองสีเลยนะคะตอนนี้สองสี
มาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะวันนี้
หกเหลือ680 บาท
680 บาทคุณลูกค้า
จาก799 บาท
799 เหลือ 680 เหลือ 680 สำหรับแตะ Scholl รุ่นยุค 90 ใครจะรับทักมามี2สีเบอร์ครบ
ยุค90 ตัวนี้ก็ผู้หญิงใส่ดี
ตัวนี้ผู้หญิงใส่ดี
พื้นนิ่ม ใช่ลดไปเลย 30%
รถตัวนี้รุ่นเบานะพี่
ใช่เบาพื้นเพื่อสุขภาพด้วย
เป็นเบาเป็นกึ่งสวมกึ่งคีบเป็นพื้นสุขภาพเบามากใส่ดีได้รับความนิยมแล้วมาลดให้ด้วย
จ้ะ
30% คู่นี้เหลือเท่าไหร่พี่เอ็ม
30% เหลือ945 บาท
945นะพี่
ใช่เพราะว่าตัวนี้นะลดแล้วเหลือ945
945 บาทจากราคาเต็มโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย
1,350
1,350 เหลือ945ใครจะรับคู่นี้ทักมานะคุณลูกค้าทักมานะจ๊ะโอเคค่ะ
รุ่นนี้ก็
อันนี้เป็นแบบว่า
ใส่สบาย
สวมด้วยคีบด้วยเป็นกากเพชรวิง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 ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าอ่ะ1,199
ใช่
บาท
เหลือ840 บาทเลย
โอ้โห 840 บาท
ลดเยอะนะ 30%
มีเบอร์39ไหม Scholl ยุค90มีจ้า
มีครบสีครบไซส์
มีครบสีครบไซส์จ้ะคุณวินเทจสายยิ้มนะคะคุณวินเทจสายยิ้มคะยุค90มีครบสีครบไซส์แล้วก็ จะรับผ่านช่องทางนี้หรือจะเลือกเองเดี๋ยวบอกหน่อยนะถ้าเกิดรับผ่านช่องทางนี้เดี๋ยวจะปล่อยหน้าจอแคปให้นะคะรับไหมเอ่ย
มีรุ่นที่ว่าขายดีนะรุ่นผู้หญิงสวมใส่คือขายดี
อ่ะ อันนี้เป็นลาโซ่เนาะพี่เอ็ม
ใช่แล้วส้น1,200เหลือ840 บาท
โอ้โห
ลดให้เยอะเลย
1,200 เหลือ840 บาทคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย 1,200 เหลือ840 บาท Scholl นะจ๊ะคุณลูกค้า Scholl ละส้นเนาะรับไหมเนาะนี่ใครจะรับ ระบุเบอร์มาได้สวยด้วยเป็นน้ำตาลเข้มตัดน้ำตาลทองสวยๆเลยส้นสุขภาพรองเท้าเพื่อสุขภาพใส่ไม่มีเมื่อยใส่ไม่มีล้ายิ่งเดินยิ่งสบายนะจ๊ะ
ใช่ ยืดหยุ่นใช่ยืด
ยืดหยุ่นดีใครที่รองเท้าที่ใส่อยู่ใส่แล้วเมื่อยใส่แล้วปวดลองใส่ Scholl คุณลูกค้าแล้วจะติดใจจ้ะ นี่
อันนี้ก็เหลือ840 บาท
อันนี้สีขาวหวานๆเลยขาวพื้นขาวพื้นขาวแต่ว่าสายเขาจะเป็นเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า
ใช่ เราเป็นลูกค้านะเรา
อันนี้เป็นสายรัดเป็นสีขาวออกบอลนิดๆหนึ่ง
ใช่ ขายดีมาก
ขายดีมาก
ใช่พื้นนิ่มสบายรองช้ำใส่อย่างดีเลยนะคะรองช้ำใช่
ใส่สบาย อันนี้เหลือ960ลองช้ำคุณลูกค้าที่มีปัญหา
เหลือ 840 บาท
อ๋อนี่840 นะ
ใช่ช่วงลดราคา 30%
อ๋ออันนี้
ช่วงจัดโปร
1,200 เหลือ840ค่ะ
จ้ะ
1,200 เหลือ 840 จัดโปรโมชั่นให้ตรงนี้เลย
840 บาทจัดโปรโมชั่น ใช่
คุณลูกค้าที่มีปัญหารองช้ำเวลาแบบเดินแล้วเจ็บส้นเท้าใช่ไหมพี่ใช่ไหมรองช้ำนี่เขาเจ็บส้นเท้าเนาะ
เอาของคนใช่
ทักมานะคุณลูกค้า840 บาทรองเท้า Scholl รองเท้าเพื่อสุขภาพนะจ๊ะนี่
บุรีรัมย์เบอร์ 8
โอเค สนไหมเนาะไม่สนนะ <laughs> จะงอนแล้วเนี่ยมีงอนได้ไหมเนี่ย โอเคค่ะใครที่ชื่นชอบในส่วนของรองเท้า Scholl เพื่อสุขภาพเนาะ
ใช่รองเท้า
แวะมาช้อปปิ้งที่ห้าง Taweekit Supercenter ตรงนี้นะคะคุณลูกค้า
นี่รุ่นเบาเบาสุดเหลือ525
รุ่นเบา
บาท
โอ้โหเบามาก
เบาใส่สบาย
ขออนุญาตโชว์อีกรุ่นหนึ่งอ่ะ
ขออนุญาตโชว์รุ่นที่
เบา เบาเบาแรง นี่คือรองเท้าแล้วนะ
เบามาก
ใครที่อยากได้รองเท้าเบาๆใช้คำว่าเบาๆเลยแนะนำเป็นรุ่นนี้ของคุณผู้หญิงแบบสวนแต่ว่าเบามากเบาเหมือนไม่ได้ใส่เดินแล้วลอยนะคุณลูกค้าแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยขนาดยังไม่ใส่ยังรู้เลยว่าเบา มีปุ่มนวดให้ด้วยนะคุณลูกค้ามีปุ่มนวดให้ด้วยใครสนใจ คู่นี้นะคะ
อันนี้เอาไปชั่งน้ำหนักก่อนใช่ไหมโอเค
ราคาป้าย จะอยู่ที่750 บาท
เหลือ525 บาท
เหลือ520 บาทคู่นี้520 บาท
525
525เนาะ
ใช่
525 บาทเราจัดถึง16 กันยายน
16 กันยายนนี้
คุณพี่พรทิพย์ขาจัดรายการถึง16กันยายนยังมีเวลาเนาะคุณพี่16กันยายนจากกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะตรงนี้ใครสนใจยังไงแวะมาได้เข้าที่ประตู KFC เข้ามาเจอเลยเนาะโอเคค่ะ
ใช่
หมดยังพี่ ประมาณนี้นะคุณลูกค้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วถ้างั้นพวกเราขออนุญาตลานะคะ ขออนุญาตลานะคุณลูกค้าโอเค
โอเค
เยี่ยมมากเลยลูกค้าแบบยังคิดอยู่เอ๊ะจะซื้อไหมดี
<laughs>
เอ๊ะก็ยังไงขอให้ได้กันทุกคนนะคะรองเท้ารุ่นหายากสกอร์ไซโคนค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวยังไง
ใช่
มีสกอร์แบบรุ่นคีบมาใหม่มาเมื่อไหร่เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึงหรือคุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังยังไงเดี๋ยวแอดมินเราดูต่อจนถึง2
ใช่จ้ะ
ทุ่มดูแลต่อจนถึง2 ทุ่ม
สีขาว
สีขาวรัดส้นโอเค
ต้น
มาสีขาวรัดส้นใส่เบอร์อะไรคะคุณพี่ ใส่เบอร์อะไรคะ เท่าไหร่นะพี่เอ็ม
เหลือ840 บาท
840 บาทคุณพี่คู่นี้เนาะ รองเท้ารัดส้นสกอร์พื้นสุขภาพนะคะคุณพี่สีขาวรัดส้นถูกใจไหมเอ่ยปกตินะคะ 1,200คุณพี่ 1,200วันนี้จ่ายน้อง840 บาทพอ840คุณลูกค้า840ใส่เบอร์อะไรเนาะถูกใจไหมคุณพี่ส้นสูงประมาณนี้นะคะนี่ เป็นสกอร์รัดส้นสีขาว840 บาท เรามีแบบเดียวเนาะพี่รัดส้นสีขาว
แล้วส้น
มีแค่นี้
เดี๋ยวนะ
คุณก้าวแก้มนะคะ อันนี้เบอร์ 4เบอร์4ใส่เบอร์อะไรเนาะถูกใจไหมคุณพี่รัดส้นมีแบบเดียวเองหรือว่าจะชอบเป็นแบบนี้
1,450เหลือกี่บาท อันนี้เหลือ1,015 บาทจาก1,450
1,450เหลือ1,015จ้ะรุ่นนี้
30แล้วใช่ไหม นี่ตัวนั้นด้วยสีทองสีทอง
1,450 เหลือ
เออ
1,015 บาท
นี่รุ่นนี้ขายดีรุ่นนี้กับรุ่นนี้
1,015 บาทจ้ารุ่นนี้ เบานะคุณลูกค้าเบาทุกคู่เลย รองเท้า Scholl จ้า มาขอ
เหลือ840
รุ่นนี้840จ้า คุณลูกค้าดูความเด้งของส้นพื้นรองเท้านะนี่ แตะสุขภาพรองเท้า Scholl คู่นี้840คุณลูกค้าสนใจยังไงแคปหน้าจอระบุไซส์มาได้นะคะและส้นจะมีประมาณนี้นะคะคุณก้าวแก้วค่ะและส้นมีประมาณนี้ ยึดติดได้ดีค่ะพื้นเนาะ
ใช่เป็นพื้นยางดิบพวกนี้เป็นพื้นยางดิบ
เดินไม่ลื่นยางดิบ เป็นพื้นยางดิบแค่จับยังรู้เลยเหนียวยืดหยุ่นด้วยยืดหยุ่นด้วยยางพาราใช่ไหมพี่
พื้นยืดหยุ่นใช่เป็นพื้นยางดิบ ใช่เป็นยางพาราแล้วพื้นข้างในมันจะเป็นยืดหยุ่นเพื่อสุขภาพพวกนี้รองช้ำอะไรได้ดีหมด
อ๋อ คือ
แก้รองช้ำ
ยืดหยุ่นเวลาเดินแล้วก็คือไม่เมื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าเนาะกับ
ไม่เมื่อย
Scholl ทุกรุ่นเลยเป็นพื้นสุขภาพทั้งหมดเลย
ใช่ทุกรุ่นเลย
ใครสนใจยังไงแวะมานะคะคุณลูกค้าโอเคค่ะ โอเคก็ยังไงเดี๋ยวขอลาก่อนนะคุณลูกค้าก็ฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับรองเท้า Scholl จัดรายการถึง16กันยายนนี้ค่ะคุณลูกค้ายังไงรออยู่เนาะคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รองเท้า
ใช่จ้ะ
Scholl จัดรายการราคาพิเศษจริงๆไม่ได้มีบ่อยนะจากนี้ก็อีกนานอะรออีกนานเลยนะคุณลูกค้ากว่าจะมาจัดรายการอีกเพราะฉะนั้นอยากได้รองเท้าเพื่อสุขภาพใส่ดีใส่นานใส่ทนราคาพิเศษต้องมาที่
อีกนานเลย ใช่
Scholl นะจ๊ะนี่16กันยายนนี้เรารอคุณลูกค้าอยู่เนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่
ไปแล้วค่ะอย่าลืมมานะ